สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทไรฟ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังต้นแบบของไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนี้นั่นคือทันเดอร์คลาสไทตั้ง2026รถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทเทียเทยมระดับโลกรถถังคันนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐรัสเซียหรือจีนได้อย่างไม่อายใคร รันเดอร์คลาสไททัน2,026ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับคอมโพสิตทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแกร่งมากขึ้นสามารถป้องกันกระสุนเจาะกรอะระดับสูงรวมถึงระเบิดแรงด้านสูงจากระเบิดแสวงเครื่องหรือทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนของป้องปืนได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด125มเมตร แบบสมูทบอลรุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจอกรอะฮี (APFSDS) และ Mac, แม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด7 6 2มิลลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด12.7ม mm, ิลลิเมตรที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากภายในรถสิ่งที่น่าทึ่งของไท t ัน2026นคือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนกล้องตรวจกับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะสามารถทำงานร่วมกับระบบ AI วิเคราะห์เป้าหมายและยิงได้ทันทีด้วยความแม่นยำระดับสูงเพิ่มอัตราความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถสกัดกั้นจรวด,ดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้าหารถถังได้อย่างแม่นยำถือเป็นครั้งแรกที่รถถังไทยติดตั้งเทคโนโลยีระดับนี้ ซึ่งเดิมทีมีใช้ในรถถังขั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้นในส่วนของเครื่องยนต์ t ทันเด c l ค s าสไททัน2,026ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด1,500แรงม้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเคลื่อนที่บนภูมิป,ประเทศครุขระได้อย่างมั่นใจช่วงล่างแบบไฮดรอลิเมติกที่ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนทำให้ตัวรถยึดเกาะพื้นดินได้ดีและลดแรงสื่นที่ส่งถึงลูกเรือ ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้นเบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกพร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นหน้าจอดิจิทัลที่แสดงสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารภายในที่รวดเร็วและ,สะเสถียรลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการคนยิงและคนขับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบเน็ตเวิร์กเซนทริกที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญบรรชาการระดับสูงแบบเรียลไทม์ สิ่งหนึ่งที่ทําให้ t ท u เด e r Class ไททัน2026กลายเป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทํางานร่วมกับโดรนลาดประเวณและระบบอากาศยานไร้คนขับอื่นๆผ่านระบบควบคุมจากภายในรถโดยใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อวิเคราะห์ภูมิประเทศสัตรูและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้าเรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสนามรบยุคใหม่ที่แท้จ,จริงโครงการนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับบริษัทเอกชนด้านป้องกันประเทศภายในประเทศ รวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในไทยที่ร่วมกันพัฒนาแบบจำลองวิจัยวัสดุและทดลองใช้งานในสนามทดสอบที่จังหวัดลบบุรีและราชบุรีซึ่งผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งและทางกองทัพมีแผนที่จะผลิตรถถังรุ่นนี้เข้าประจำการในหน่วยรบหลักภายในปี2026จำนวนชุดแรก40คัน ทันเดอร์คลาสไททันสอง 2, 26, ไม่ได้แค่พัฒนาเพื่อการใช้งานในประเทศเท่านั้นแต่ยังมีแผนการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้อย่างมากถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันรประเทศไทยที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถถังระดับโลกในอนาคตความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของไทยแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาวและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านการจ้างงานและการพัฒนานวัตกรรมในประเทศทันเดอร์คลาสไททัน2 0 2 6จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญ,ญลักษณ์ของความมั่นคงทางท,าทหารของไทยในศตวรรษที่21เป็นอีก9-1ที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกทั้งในด้านความคิดสร้างสารรค์เทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่ออนาคต หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมทางทหารของไทยและอยากติดตามความคืบหน้าของรถถัง t h u n d e r c l a า t i t a สไททัน,น2026อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto t ไทยไ r i v ไว้ด้วยนะครับเราจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจากแวดวงรถถังไทยก่อนใครแน่นอนขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขีดขีด